รีบมากรีบมาก น้องๆน่ารักไหม
ฝากเชียร์
นี่นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วอีกท่อนไฮไลท์หนึ่งก็คือท่อนแรก
แยกกันอยู่สมมติเรามี6คน แยกกัน อยู่3คนทีมพอน้องปันมาก็รู้สึกว่า
ใช่ครบมาก
น้องๆตอนนี้ดูแบบยังนิ่งไปเราสามารถแบบ
ยังไม่ตื่น sorry
จิ้ม
เฮ้ยบีดน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ สมมติว่านี่คือกล้อง แล้วลองจิกกล้องดู
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายใจ
นี่นะคะสามในทีมยูนิคอร์นนะคะ ฝากเชียร์ด้วยน้องๆเก่งมาก ทิ้ง IG ทิ้งอะไรหน่อยเร็ว ฝากทุกคนเชียร์หน่อย
หนูก่อนก็ได้ IG poy พนัชชาตัว A หลายๆตัวค่ะ
ลาล่านะคะ IG ก็คือ lala_ ทัชนันค่ะ หนูนะคะก็ just_marisar ค่ะ
ฝากเชียร์น้องด้วยนะ ตื่นเต้นไหมอยู่ทีมพี่
โอ้ยตื่นเต้น
พี่กับพี่แตมตื่นเต้นมากเลย ดีใจแบบว่า happy น้องๆบอกว่าน่ารักมากเลย อยากที่จะให้ทุกคนเห็นน้องๆซ้อม เดี๋ยวเราจะแอบไป sneak peek นะคะ น้องๆไปซ้อมก่อนเกรงใจมากเลย เมื่อกี้พี่สแตมเขินน้องๆมาก
ผมไม่อาการหนักเท่าตากล้องนะฮะ
อุ้ยตากล้องอาการหนักมากตากล้องอย่างนี้เลยค่ะ
นี่ออกไป
เดทไปเลย
ออกไปกรี๊ดแล้วนะ
ออกไปคิดออกไปทำใจออกไปบอกว่า นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อีก3ยูนิคอร์นนะคะทุกคน ถามก่อนเลยว่าตื่นเต้นไหมตอนได้รู้ว่าอยู่ทีมพี่สแตมกับพี่หวาย
ตื่นเต้น
จริงนะไม่ใช่ที่จริงแล้วในหัวแบบว่าอยากอยู่ทีมอื่น ล้อเล่นรู้สึกว่าทีมตอนนี้ครบมากขอน้องๆแนะนำตัวหน่อยเร็วฝากตัวหน่อย
ใช้หน้านะคะ IG k.kst_cn ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปันปันนะคะ IG ก็ชื่อปันปันสลิตาค่ะ punpunsalita ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Hannah Rosenblum ค่ะ เป็นลูกครึ่งลาวอเมริกา IG ก็ hannah_kmz
Stands for kamikaze ฝากเชียร์น้องๆด้วยนะทุกคนน้องๆบอกว่าฝึกซ้อมกันอย่างหนักมากเลยนะคะ ทีม WAII กับทีมพี่สแตมเนี่ยทีมยูนิคอนเขาบอกเลยว่า พร้อมที่จะ fight มากเลยค่ะ รอบนี้พวกเราจะต้องไปถึงให้ได้ทุกคนนะคะ 6 คนจะต้องเหลือแค่ทีมยูนิคอนใน 4EVE ตายแล้วสรุปทีมอื่นบอกว่าเอ้ยเธอ อย่าลืมฉัน <laughs> เดี๋ยวเราจะให้น้องๆไปซ้อมก่อนนะคะ เราก็ต้องไปถ่าย vlog pop ต่อแต่ว่าตอนน้องๆซ้อมหนูแอบไปดูน้องด้วยไหมอ่ะ ได้ใช่ปะได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแอบไปดูน้องๆนะคะ ปล่อยน้องๆไปซ้อมก่อน เกรงใจ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราอยู่ทีมเดียวกัน
ยูนิคอร์นครับ นี่รายการชื่ออะไรมีชื่อรายการปะ
ทีมยูนิคอร์น waii she vlogs อยากร้องเพลงกับพี่แตมพี่แตมไม่ชวนไปร้องสักทีอะทุกคน
เอออยากลองเหมือนกันเนาะ
ไม่ชวนเลย
เพลง R&B เหรอ
yeah
อ่า ครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูน้องซ้อมนะคะทุกคน วันนี้ถ่ายเสร็จเร็วมาก cafeteria ที่นี่แบบจี๊ดมากเลย คือมา workpoint ที่ไร happy มาก เพราะว่าอาหารอร่อย เดี๋ยวเข้าไปหาดีกว่า แต่แบบตลกมากวันนั้นอะคือเอมิล่ามันมานอนบ้านหวายใช่ปะหลังถ่ายงานเสร็จกลับไปที่บ้านร้องไห้บอกมิล่าเหนื่อยแทนน้องแม่บอกว่าแกพูดเหมือนพวกเราไม่เคยโดน ภูมิใจมากน้องแบบพัฒนาเยอะมากๆจริงๆทุกคนนะอาจจะชอบลืมคิดว่าสิ่งที่เขาตัดมาให้เราเห็นอะมันคือรายการ1 ชั่วโมงถูกไหมทุกคนมันมีหลายอย่าง behind the scenes มากเวลาเราเห็นน้องซ้อมเงี้ยเราก็บอกน้องตรงว่าเฮ้ยตรงนี้นะเราอยากให้หนูซ่อมตรงนี้นะพอเราถึงเวทีเราจะได้รู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าเขาทำเต็มที่เราถึงไม่ได้ติอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำงานไปทำงาน
จ้ะบ๊ายบายคนสวย See you พี่กวางฝากน้องนะพี่กวาง
See you เจอกันเจอกันวันถ่ายได้เลย
อยากกินข้าวกับน้องที่จริงวันนี้ชวนน้องๆกินข้าวกันแต่ว่าน้องๆต้องซ้อมต่ออ่ะแล้วเสียงน่ารักมากแต่ละคนแบบเด็กจริงๆคือเวลาเห็นหน้าอย่างเดียวอ่ะอาจจะแบบแบบอาจจะมีอายุนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอพูดเราจะรู้เลยว่า
เป็นเด็ก
น้องยังเด็กน้องยังแบบ15-16อ่ะเราคงต้องกลับบ้านแล้วแหละทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพามาอีกรอบเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเจอน้องๆ 4EVE กันใหม่ในวันที่เราจะอัดรายการถ่ายรายการจริงๆเลยนะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไปก่อนละบ๊ายบาย
รู้ไหมใจไม่เคยมีใครไปไหน
นี่มาทำอะไรอยู่ครับวาย
ตอนนี้มาเช็คงานน้องๆค่ะแอบมาดูเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างมาให้กำลังใจแต่งหน้าแต่งหน้าทำผมแต่งหน้าทำผม
หวานไฮโล
ที่น้องๆแต่งหน้าอยู่เยอะ วันนี้เป็นรอบที่สำคัญมากด้วยรอบนี้นะคะจะเป็นรอบ unit show ก็คือจะจาก 6 ใช่ไหมคะเราก็จะแบ่งเป็นแบบว่า unit 3 3อย่างเงี้ยพอ 3 3 เราก็จะเลือก MVP 1 คนในกลุ่ม 3 อีก 1 คนในกลุ่ม 3 จาก 6 กลายเป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นบอกไม่ได้ <laughs> ทุกคนต้องรอดูตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ workpoint นะคะเราก็มาถ่ายรายการ 4EVE Girl Group Star นะคะวันนี้การทำงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าจ้า
มีแต่ขนแมว
น่ารักเห็นเอ
สวัสดีครับ
เป็นโอปป้าของกลุ่มไปแล้วเด็กๆทุกคนเรียกว่าโอปป้า
มีผู้ชายอยู่คนเดียวรู้สึกแบบอบอุ่นมากเด็กๆ
แต่น่ารักใช่
แสง
คอยช่วยน้องตลอดด้วย
หวายเป็นเด็กที่น่ารักนะครับเคยไปดูเขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรสักอย่างแล้วก็เห็นหวายเต้นอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบเอาจริงอะ
เฮ้ยอยู่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว
คือไม่ใช่ แล้วมันไอ้นี่เราออกกำลังกายไม่แต่ว่า feel ที่หวายเต้นอะคือ feel นั้นเลยคือแบบ entertain ทุกคน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทุกคนเข้าแล้วนะฮัลโหลสวัสดีค่ะ อุ้ยสวยมากถ่ายรูปก่อน
ได้ดิถามดิมาโอ้ก่อนแล้วแบบหน้าพี่แบบ
วันนี้ เก่งเนาะคืองงมากเมื่อวานนี้เจอพี่ชินแล้วก็เจอน้องสาวพี่ชิน
เซลฟี่
แล้วแบบอ้าว
มาทำไม
มาได้ยังไงอะ4EVE หรอ
อะไร
แล้วสรุปพยักหน้าอ้าววันนี้ก็มาทำอะไร
เรา choreograph ครับ
อยากจะมี feel แบบว่ามาทำ choreograph ให้แบบกับทีมบ้างแต่ว่า
บอกเขาสิ
talent ไม่พอค่ะ
บ้าไม่เกี่ยวหรอกให้ประสบการณ์น้องได้เราทำมาเยอะแล้วไง
ถึงจะ
สนุกไหมรายการ
สนุก
เก่งแล้วเด็กรุ่นนี้ย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มกัน
ทำไม่ได้ขนาดนี้ งงเลย คือมันต้องได้หมดทุกคนจริงๆอะต้อง everything ครบ
Sing dance perform
ถึงบอกนะคะทุกคนใครที่จะได้อยู่ 4EVE เนี่ยจะแบบครบทุกอย่าง
คัดมาแล้วคัดมาแล้ว
คัดมาแล้ว
Let's go
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชิ
มากมายครับผม
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเอาพับลงสู้ๆที่ทีมหวายกำลังจะขึ้นนะคะ จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราหลุดจริงๆเอากังวลออกไปเลย ไม่ต้องนึกถึงเลย คือขึ้นไปเวทีคือฉันต้องสนุก ฉันจะสนุกอย่างเดียวแบบ you know แล้วถ้าสมมติว่ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ช่างมันไปเลย แล้วฉันก็ส่วนของฉันฉันจะทำอะไรต่อของฉันอย่างนั้นไปเลย สู้ๆสู้ๆปุ๊บ ยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นฝากเชียร์ด้วยนะคะทีมยูนิคอน ตอนนี้นะคะเรากำลังเบรกเราจะถ่ายยาวเลย เพราะว่าพยายามที่จะให้เสร็จก่อนตี 1:30ให้ได้นะคะ เพราะวันนี้คิวตี 1:30ตอนนี้ผ่านไป 4 เพลงแล้วเหลืออีก 2 เพลง แต่ว่าหนักอยู่เหมือนกัน ทีมหวายหนีไปแล้วค่ะพี่สแตมหนีแล้วค่ะ เพราะว่าหนู พูดไม่หยุด
A few moments later.
เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วปกติหวายถ่ายเสร็จก็จะแวะคุยกับน้องๆนิดนึงเก่งมาก โอ้ยคนหนู
คิดว่าเป็นคน
เราก็จับถึง
รู้หนูก็แบบ
เก่งวันนี้ร้องเก่งร้องดีมากเลยอ่ะสู้ๆนะ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดเราจะออกมาหาน้องๆอีก
มันตัดเบรกเยอะนะ
หยุดก้าวแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว
เอาไม่กล้าจะถึงรอถึงพรุ่งนี้เลย
พอปล่อยแล้วมันแบบ
ใครดูแลเนี่ย
ทุกคนที่เคยมัดผมหลายชั่วโมงจะเข้าใจ นี่ตั้งแต่กี่โมงอะ11วะ จนถึง4 ทุ่มเกือบ12 ชั่วโมง มันเหมือนแบบมีคนแบบ ดึงแบบ อย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่บนหัวถ่ายเสร็จแล้วนะทุกคนพร้อมกลับบ้าน ตอนแรกคิดว่าจะเสร็จตี 1:30นะคะ เหมือนวันนี้ทุกอย่างแบบ flow มาก flow จริงๆ แล้วก็เลยได้เสร็จเร็วกันนะคะ เย้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ เราไม่ลืมอะไรใช่ป่ะเราเอา
ฮัลโหลคนสวยมาลา อยากนั่งต่อด้วยจังแก๊งหนูเนี่ย นานๆทีจะแบบได้เจอเพื่อนชั้นเดียวกัน ที่น้องเขาอยู่หอด้วยนะ รู้เปล่า ว่ามัน
พี่หวานจะย้ายมาแล้ว
สุดขนาดไหน เออ ฉันจะไปเป็นผู้ดูแลเองที่หอ นี่พี่พลอยนะคะ ผู้ดูแลน้องๆ แล้วก็คอยแบบว่ารักน้องๆ support น้องๆ ตลอดเลยอะไม่มีอะไรแล้วว่าเกรงใจน้องๆอะเดี๋ยว bye bye น้องๆ bye bye ให้น้องหนูพักก่อนนะ bye bye ขอบคุณค่ะพี่เต็มที่นะทุกคนสุดมากเลยอะแบบเวลามาแล้วมีความสุขพี่ดูแล้วพี่ชอบพี่มีความสุขมาก โอเค bye bye นะ bye bye สู้ๆ
เขาเขียนตัวเองเรื่องใน waii she vlogs เนี่ย